เราพยายามติดกล้องเยอะแยะไปหมดนะครับแต่กล้องเราเนี่ยไม่เคยพอนะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่าเราไม่มีการบูรณาการกล้องนะการปรับมุมกล้องให้รับกัน วันนี้ ท่านผบ.ตร.เนี่ยได้เน้นย้ำให้ทุกสถานีตำรวจนะบูรณาการกล้องทั้งหมดนะกล้องนี้ก็จะมีตั้งแต่กล้องของ ถ้าต่างจังหวัดเป็นของเทศบาลของอบจ.ถ้าในกรุงเทพก็จะเป็นของกทม.ของบ้านเรือนประชาชนของเอกชนแล้วก็ของส่วนราชการอื่นๆนะที่มีอยู่บ้างนะครับวันนี้เราบูรณาการกล้องทั้งหมดนะครับแล้วก็นำ ภาพทั้งหมดเนี่ยมาไว้บน วอลลุ่มของสถานีตำรวจนะครับเพราะฉะนั้น วันนี้กล้องวงจรปิดทั้งหมดเนี่ยหนึ่งมุมกล้องรับกันนะครับแล้วการบูรณาการกล้องเนี่ยไล่เรียงกันนะทำให้การตรวจสอบหรือการ สืบสวนนะสามารถเห็นคนร้ายเนี่ยนะกรณีมีเหตุหรือสามารถเห็นบ้านเรือนประชาชนเนี่ยได้อย่าง รับเป็นช่วงๆกันนะฮะ